ข้างหลังนุ่นนี่เด้อข้างหลังนุ่นเนี่ย
อุ้ย
แต่ว่า
มันเสียหนุ่มคนป่วน
โอ้ย
เนี่ยเสี่ยท็อปใจเย็นเสี่ยท็อป
เบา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 เพิ่นบ่มีหมู่นั่งกินเด้พี่ท็อป
โอ้ยนั่งเบิ่งไกลๆเดี๋ยวเบิ่งนี่
ได้ได้ได้นั่นเพิ่นบ่มีหมู่นั่งกินน้ำนะ
เขากินแบบเบอร์เกอร์
เอานางน้ำกันนั่งน้ำกัน
โอ้
เบาเท่าก็เบาเท่าว่าเบาเท่ามันนั่งนี่
เออ เจ้าบ้านเรา
ได้กินให้เบิ่งนะครับผม
โอ้
โอ้ยหนูไม่กล้ากินเลย
ฮะ
เสีย
อยากอายกล้อง
เสี่ยท็อป
อ่า
ก็ป้อนสีถึงเขาจะกินอ่ะ
เออ
ขออนุญาตเจียมก่อนเด้อ
ไม่กล้ากินเลยค่ะตอนนี้ก็มานั่งกินกันได้นะคะ
เอา แม่ค้าขายตำบักหุ่งนำบ่ครับ
อ๋อขายแต่น้ำลำไย
แม่ค่ะขายน้ำลำไยแต่มารีวิวแต่มาหุงให้ซื้อว่าเป็นเบาหวานว่าเป็นติ
โอ้ ฮะ เป็นเบาหวาน
คิดพอสมัยเป็นเบ้าดิ
โอ้
ให้กินให้เบิ่งนะครับผม โอ้ยกินได้เบิ่งนะครับผม
แซ่บไหม
เสี่ยท็อปลองชิมดิแซ่บไหม
โอ้ถามว่าแซ่บไหม
มันก็ต้องซิมก่อนแล้วมันสิแซ่บบ่แซ่บ
โห
จะข้ามแน่จะข้ามแน่
โอ้อ่ะ
เจ้าสิชิมหยังเดี๋ยวนี้
เฮ้ยให้ผู้สาวตักให้ซิมผู้สาวตักให้ซิมไงซิมคำไหนี่
เน ย เสี่ยท็อปเด้อ
ใจเย็นเสียทอบ
ข้างหลังนุ่นนี่เด้อข้างหลังนุ่นเนี่ย
อุ้ย
แซ่บปะ
มันเสียหนุ่มคนป่วน
โอ้ย
เจม
ว่าทานเหรอ
แปลว่าเจมป้อนนี้ไม่แซ่บใช่ไหม
อันนี้มา อันนี้เป็นพี่เป็นน้องกัน
ถ้าแม่นสมก็สิบ่ว่าสมสิว่าหวานไปก่อน
พี่ก็น้องกันเนาะ
งานมันมาเป็นพี่กับน้อง
คันเค็มก็สิว่าหวาน
ติดฟันแล้ว
เดี๋ยวว่ะ
ตามมาไก่
เริ่มกินเลย
เออเอากินให้เบิ่งแนวเบาเท่า
เอากินได้เบิ่งแนว เราเท่า
เขาบอกว่ากินอะไรนะกินตำกล้วยไม่จามเพราะเป็น
ผู้นั้นบ่ต้องกินเถียไรๆนั่น
อีลีบอก
ขี้ผัวมันจะออกเขากินรถเฮียเต็มตะกันต้องให้กิน
เออ
เห็นรถแห่ซะก่อน
ดีกีมันไม่มาเต้นไม่ออก
พี่ทอเอาทำไมว่าวันนี้อ่ะ
ให้คนบ้านไหนคือผู้งามผู้จบผู้งามเลย
หนูอยู่บ้านตานีค่ะ
เอา
โอ้ยสว่างพัฒนา
มาตำกล้วย
โอ้อยู่แถวนี้ตัวนี้
ตำบลตานี
นี่มาเจ้า
ตำบลตานี
ทางไปปราสาทนี่นะ
แม่ค่ะเอาน้ำอีกสักแก้วได้บ่เขาก็สัมผัสอยู่
จ้ะ ทางไปประโคนชัย
อายุหลายปานไหน
อายุ23ค่ะ
23 ปีโอ้มัน18นึง
20 ครับ
เนี่ย
ไปเสี่ยงคุกจังหวัดนึง
วิทย์อยู่ดอกพี่บ่ติดดอก
เสียท็อป
แต่เลิดคุกมาแล้ว
เลยไอ้สมหลักน้อยหนึ่ง
เสี่ยท็อปใจเย็นดู23เขากับ23หนูหนูแบบเหมือน
เหมือนกัน
รุ่นเดียวกันบ่นุ่น
ให้ดูอะไรให้ดูอะไร
เอา
23
รุ่นกับแม่ค้าน้ำลำไย
23 เขากับ 23หนูอะ
โอ้อันนี้ก็22เหรอคะ
โอ้ย34
เดี๋ยว
อะไรพี่
เอา
มาทายหนีแล้วมองมันจัง
อยากกินน้ำลำไยเหรอจ๊ะ
จะมันขี่มาจอดถึงมองแล้วรถอะไรแบบนี้ไปขี่
โอ้อยากกินน้ำลำไยอีกแล้ว
ยืนอยู่พุ่นบักโดน
ไหมคะ
แซ่บแซ่บ
ขายน้ำลำไยหน่อย
อ่ะ
นั่นแหละ
อร่อย
หว่าเออด้วยอยากดอ
อ้วน
กินบ่ได้ ไปพี่พูดเป็นเบาหวานอยู่ตอนนี้
กินไหนคือเก่ากับแม่ค้าผู้งามบัดนี้ เอาไปปัวที่หลัง
โอ้ยเห็นเหล่าแล้วหลายแล้วเขาแล้ว
ทบเอา
แก้วแล้วค่ะพี่
ซักง่ายๆก็ไปจับขึ้นรถแล้วกันถอยอะไรจังเอาลงมาไหม โอ้ อันรถแห่ก็บ่เล่นได้เกียร์แหม เขาก็เล่นก่อนพระเลยแหม เฮ็ดบ่แม่นเฮ็ดบาปคนเต้นเดี๋ยวมาหันหน้าใส่น้ำนะ
บุญบั้งไฟแล้วจับเกียร์ขี้ตุ่มเลย
โอ้ ก็จิปั่นบุญบั้งไฟหมดแล้ว แต่ได้ย่างมากอะลมแห้งอะ
กว่ามายืนอะไรข้างๆ เขาให้ไปยืนข้างหน้านู่น เออ แม่ค้าจะได้เสิร์ฟดีๆ เออเนาะ ใช่ไหม
นี่เสือหลังบ้าน
ดี อันนี้อยู่นอกวัดแล้วพี่
นอกวัด ไม่บาป
นอกวัดแล้ว
ม่อนมาแล้วนี่
ประมาณมาดิ
โอ้ เขาคือแห้งแล้ววะ
สนามวัดได้ไหม เออ สนามโรงเรียนไม่ใช่สนามวัด
ลงจากรถมาเนี่ยเพื่อการนี้โดยตรงนี่ เพื่อที่เต้นรถแห่เลยนี่